ภาษาพูดเสียวหลี่เสียวหลี่ภาษาหนังสือไหซิวไหซิวขี้อายหรือเขินภาษาพูดตั๋วเผาตั๋วเผาภาษาหนังสือควาเจียงควาเจียงขี้โม้ภาษาพูดเต่าเหง เต่าเหงภาษาหนังสือ บุงซือบุงซือความสามารถภาษาพูดทิกทอทิกทอภาษาหนังสือเลออิวเลออิวไปเที่ยวหรือท่องเที่ยวภาษาพูดสิวจุ้ยสิวจุ้ยภาษาหนังสือ อิวเอียงอิวเอียงว่ายน้ำภาษาพูดจางเอ็ก จางเอ็ก ภาษาหนังสือซอยเอ็ก ซอยเอ็ก อาบน้ำ ภาษาพูดหลักเลาะ หลักเลาะภาษาหนังสือเขิงเล่าเขิงเล่าขยันภาษาพูดแง่โฮ่แง่โฮ่ภาษาหนังสือเจ็กเตียเจ็กเตียแน่นอนภาษาพูดจีจุงจีจุงภาษาหนังสือหิงใจหิงใจปัจจุบันหรือตอนนี้
และตอนนี้ค่ะเราซื้อมีคอร์สภาษาแต้จิ๋วเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันเน้นพูดนะคะสำหรับคนที่สนใจภาษาแต้จิ๋วจริงๆสามารถมาเรียนด้วยกันได้มีแจกเอกสารประกอบการเรียนด้วยนะคะและมีการสอนสดผ่านซูมอาทิตย์ละหนึ่งครั้งสองชั่วโมงเต็มๆสามารถมาสื่อสารแลกเปลี่ยนความรู้ในกลุ่มได้เลยค่ะไม่มีวันหมดอายุนะคะเป็นคอร์สตลอดชีพค่ะใครที่สนใจนะคะสามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หรือ แอด ไอ ดี นั้นเข้ามาเดี๋ยวทีมงานจะส่งรายละเอียดไปให้อ่านดูก่อนคอร์สนี้เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานก็ได้ค่ะ